สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดเจดีย์หลวง เพื่อมาร่วมงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล งานประเพณีนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ถือเป็นประเพณีท้องถิ่นทางพุทธศาสนาบนแผ่นดินล้านนา ที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน โดยเป็นประเพณีที่เชื่อว่าจะทำให้บ้านเมืองเกิดความร่มเย็นเป็นสุข และมีความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังถือเป็นการส่งเสริม อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป พุทธศาสนิกชนคนเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวมากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างเดินทางมาวัดเจดีย์หลวง ภายในวัดจะมีโตกสำหรับใส่ขันดอกจำนวน 32 โตก อันหมายถึงขวัญมงคล 32 ประการในร่างกายเรา เวลาใส่ขันดอกให้เวียนขวา ดอกไม้มักนิยมบูชาดอกบัว ดอกกุหลาบ ข้าวตอกดอกไม้ ทางวัดได้จัดเตรียมไว้เป็นชุด โดย 1 ชุดจะประกอบไปด้วย ดอกไม้ ธูปเทียน น้ำอบ น้ำหอม ธูป3ดอก และเทียน1เล่ม นอกจากนี้ยังมีการสรงน้ำพระพุทธรูปฝนแสนห่า โดยมีความเชื่อว่าจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ภายในพระวิหารหลวงยังมีพระพุทธรูปปางประทานพรองค์ใหญ่ให้ได้สักการะ รวมถึงการใส่เหรียญลงบาทจำนวน 108 บาทด้วยกัน โดยทางวัดจะมีให้แลกเป็นเหรียญสลึงใส่ขัน ก็จะเท่ากับจำนวนเงิน 30 บาทครับ ด้านหลังพระวิหารจะเป็นพระธาตุเจดีย์หลวง เจดีย์องค์ที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ ที่นักท่องเที่ยวต้องห้ามพลาดมาสักการะ สำหรับการจัดงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล ได้จัดขึ้นเป็นเวลา 7 วัน ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 พฤษภาคม 2568 จึงขอเชิญชวนท่านที่สนใจได้มาร่วมงานบุญแห่งปีงานนี้ แล้วพบกันในงานครับ